โอเค ก็ แล้วก็จะมา เอาชีวิตรอดในเกม Minecraft กันเลยนะครับ
จริง แต่ว่าเข้ามือของพิชิตชัย
โอ เค ทีวีละกัน ผมขอเปิดกล่องพิเศษละกัน ซี ดังทีวีเพราะรายการผม เป็นรายการดังดังทีวี
พิษณุโลกทีสาย4
คลิกเข้าไปเลย
โดยพิษณุโลกนั้นได้ประตูชัยครับนาทีที่ 85 จากการยิงของไพรัตน์ลิ้มเกียรติสถาพรนะครับ หมดเวลาสำหรับการถ่ายทอดสดแล้วนะครับผมประเกียรติแก้มวลครับแล้วก็คุณ
โอเค อาจจะมีเสียงและ ต่างๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเปิดทีวีนะ โอ้